อะไรวะ <laughs> ว่ามัน ทุกข์ของคนเกิดขึ้นได้หลายอย่างหลายแง่หลายมุม ทุกข์ของคนเกิดขึ้นเพราะว่าอยากให้ผู้อื่นทำตามใจของเจ้าของก็มี เออทั้งๆที่ตัวเองก็บ่อาจสามารถทำตามใจของผู้อื่นได้คือกัน แต่ว่าบ่ได้มองเห็นคุณค่าของเจ้าของเอง เออเพราะว่าไปมองเห็นแต่คุณค่าของผู้อื่นอยากให้ผู้อื่นเฮ็ดตามใจเจ้าของ เจ้าของก็เลยเป็นทุกข์เป็นทุกข์เพราะว่าอยากได้ดังใจ เป็นทุกข์เพราะว่าอยากให้ผู้นั้นเฮ็ดตามใจเจ้าของเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้เบิดทุกอย่างให้ฟังความคิดเห็นของเจ้าของเอง ถ้าเฮ็ดบ่ถูกใจล่ะก็เป็นทุกข์เดือดร้อนกังวล จมบ่น กล่าวตู่นินทาใส่ร้ายเสียดสีเสียดแทง เบิดทุกอย่างสารพัดแต่สิหาเรื่องใส่นี่คือความทุกข์อันหนึ่งที่คนทั้งหลาย บ่ฮู้จักในตัวเอง รู้จักแต่ว่า อยากให้ คนอื่นเฮ็ดตามใจเจ้าของเพราะคิดว่าตัวเองคิดดีแล้วคิดถูกแล้ว ดีงามแล้ว จังว่าความทุกข์ของคนพาลทั้งหลายที่บ่เข้าใจตัวเอง ย่อมแซ่หาเรื่องตลอดกาลทุกเมื่อแล้วก็ได้ทุกเรื่องอีก ที่ตาเห็นหูได้ยิน ได้ทุกเรื่องถ้าเขาเฮ็ดบ่ถูกใจก็เอา คารหานินทากล่าวตู่ใส่ร้าย แล้วก็กระจายเข้าประกาศโฆษณา บอกว่าบุคคลผู้นั้นบ่ดีบุคคลผู้นี้บ่ดี นั่นแหละจังว่าเขาบ่ได้เห็นคุณค่าของใจของเขาเขาไปเห็นคุณค่าของผู้อื่นเสียส่วนมาก จนจนเป็นทุกข์จนเท่าตายแม้นตายแล้วก็กลับลงไปทุกข์อยู่ในนรกต่อแม้นเกิด มาศาสตร์ใหม่อีกก็เกิดกลายเป็นคนที่ ถือกล่าวตู่ใส่ร้ายนินทาและ สิตกอยู่ใน ภัยสงคราม อดอยากแห้งแล้ง ถูกเบียดเบียนอยู่ตลอดถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดโดยบ่มีผู้ใดเห็นใจใส่ใจที่ซอยเหลือบุคคลอย่างนั้น แม้นสิคิดหาวิธีซอยก็ซอยพอได้เพราะว่ากรรมของเจ้าของเอง เป็นเครื่องปิดกั้น ทุกอย่างคือเจ้าของไปเห็นคุณค่าใจของเจ้าของ ใจเป็นตัวผู้พาเกิดเป็นตัวผู้พาตายแท้ๆความสั่งสมทั้งหลายก็สั่งสม เอาความอยากได้ดังใจของเจ้าของล่ะสั่งสมเข้าไป แต่ก็พยายามทำลายทำลายผู้อื่นแต่ว่าบ่เข้าใจว่าเจ้าของทำลายทำลายผู้อื่น นี่เป็นความทุกข์อีกชนิดหนึ่งที่ คนทั้งหลายบ่เข้าใจ ว่าเจ้าของเป็นทุกข์เพราะว่าผู้อื่นแท้ที่จริงมันบ่แม่นเพราะว่าผู้อื่น เป็นทุกข์เพราะว่าบ่เห็นค่าของใจของเจ้าของเอง จึงไปดึงเรื่องของคนอื่นเข้ามาปรุงแต่ง เฮ็ดให้อยากได้ คำว่าปรุงแต่งนี่คือปรุงแต่งเข้าไปในความยึดมั่นถือมั่น โดยอัตตาตัวตนถือตนเป็นใหญ่ ถือว่ากูอาจจะถือว่า มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งใหญ่กว่า มีศักดิ์เป็นลุงป้าอาอาวมีศักดิ์เป็นพ่อเป็นแม่ มีศักดิ์ว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่แล้วก็บังคับให้ผู้อื่น ซึ่งอยู่คิดว่าเขาอยู่ใต้อำนาจโอวาทของเจ้าของเอง เลยเป็นทุกข์เพราะว่าไปบีบรั้นฟันแทงให้เขาบัดนี้เขาบ่เฮ็ดตามใจเจ้าของเกิดความเดือดร้อน แล้วก็หาเรื่องต่างๆนานาเขาใส่เขา ที่ไหนได้มันบ่ไปใส่เขาดอกถ้าคนบุคคลผู้นั้น บ่นำเรื่องราวต่างๆกลับเขามาคิด นี่แหละบุคคลผู้มีธรรมแท้ จะต้องรู้จักถิ่มอารมณ์ต่างๆนานาที่เขาเว้าเขากล่าวตูเขาใส่ร้าย เออคนอื่นสิเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เลยถ้าเฮาบ่นำเขามาคิด นี่แหละ คำว่าพระนิพพาน เป็นสื่อของความดับเป็นสื่อของความเย็น ดับหยังดับความคิดปรุงแต่งแสวงหา ดับความอยากได้ดังใจ ดับอาตมันดับตัวกูของกู คำว่าเย็น นี่ บุคคลที่ถึงพระนิพพานแล้ว จังสิสัมผัสได้เพราะว่าพระนิพพานนั้นบ่แม่นภาษาพูดบ่แม่นภาษาเขียน แต่ว่าเป็นภาษาใจ เมื่อมันถึงแล้วจึงจะรู้ได้ <coughs> คำว่าพระนิพพานนี่ไร้การปรุงแต่งแสวงหาไร้การอธิบายใดๆทั้งสิ้นเป็นของที่อยู่นอกนอกเหตุเหนือผล สิหาคำอธิบายใดๆบ่ได้ ใจเท่านั้นเป็นเครื่องสัมผัสได้ บ่อาจสามารถยื่นยื่นและหยิบให้กันได้ โดยคือวัตถุสิ่งของ ผู้ปรารถนาพระนิพพานผู้อยากถึงพระนิพพาน จงพยายามสังเกตใจของเจ้าของเอง อย่านำเอาเรื่องเล่าอื่นๆของบุคคลผู้อื่น เข้ามาปรุงแต่งเพื่อให้เกิดความอยากได้ดังใจของเจ้าของเอง ฉะนั้นคำว่า พระนิพพาน เป็นสื่อของความเย็นชนิดที่ว่า สัมผัสได้เฉพาะใจของไผของมันเท่านั้น ผู้อื่นบ่อาจสามารถบอกได้ แม้ตัวเองก็บ่อาจสามารถที่จะอธิบายโดยคำเว้าได้ เพราะว่ามันบ่แม่นภาษาพูดภาษาเขียน เป็นภาษา ใจ ใจเท่านั้นรู้สึกได้อย่างอื่นบ่อาจสามารถรู้สึกได้ คนที่แค่ว่าเข้าใจ ก็คือแค่ว่าเข้าใจแต่ว่ายังบ่ทันได้ถึงใจ บ่ทันได้ถึงความเย็นบ่ทันได้ถึงความดับ ผู้ใดถึงแล้วผู้นั้นก็รู้ เป็นปัจจตังจริงๆเลยอันนี้ ฉะนั้นบุคคลที่ปรารถนาพระนิพพาน จึงมีการก่อสร้างบารมีทั้งหลายมีทานเป็นต้น คำว่าทานนี่ก็สามารถดับเขา ดับทุกข์ได้ ดับความกังวลเร่าร้อนได้ถ้าเฮาเข้าใจแล้ว ทานแล้วเป็นของดีเป็นเครื่องประดับจิตเป็นของที่มีประโยชน์แต่บุคคลผู้อื่นแต่ว่าเฮาบ่ต้องไปอาศัยผลประโยชน์จากมัน จากสิ่งที่เฮาทานจากสิ่งที่เฮากระทำทั้งเบิดโดยบารมีคือบารมีสิบนั่นเอง เฮาบ่ได้ไปมีความหวังว่าเฮาสิ เอาสิ่งเหล่านี้ไปใส่ในปรโลกหน้าไปใส่หลังตายไปใส่ ในเกิดอีกหลายๆศาสตร์มันสามารถดับได้ในขณะปัจจุบันทันที โดยการบ่ได้เอาทานนี่ไปแลกของ ให้เจ้าของจากให้เจ้าของร่ำรวยให้มีอำนาจ ให้เป็นผู้ อยู่เหนือบุคคลผู้อื่นนะมันก็ดับแล้วดับหยัง ดับความกังวลเร่าร้อนในการปรุงแต่งอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น มันดับแค่นี้มันก็ดับได้แล้ว ศีลเฮาก็รักษาผู้อื่นนั่นเองการรักษาศีลก็คือการรักษาผู้อื่นบ่ไปทำร้ายทำลายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินแม้กระทั่งการเสียอกเสียใจบ่ไปลักของเขานั่นไล่ไป ไล่ไปให้มันเบิดตัวขอแล้วเมื่อ ถึงใจของเจ้าของ มันก็บ่มีความกังวลเร่าร้อนในกายวาจาในการกระทำใจก็ย่อมได้รับความเย็น เย็นมันเย็นแบบนี้เย็นดับสนิท บ่มีการปรุงแต่งอีหยังอีก ผู้ใดปรารถนาพระนิพพานผู้นั้นก็พึงสละความคิดนั้นออก ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น พระอรหันต์มันเป็นจังใดพระอรหันต์ พระอรหันต์นั่นล่ะหังเบิ่งยากเบิ่งยากยิ่งกว่าทุกพระอีก เพิ่นเป็นธรรมดายิ่งกว่าธรรมดาเสียอีก กิริยามารยาทอีหยังก็แล้วแต่เถอะ นั่นเป็นตามอัธยาศัยของเพิ่นต่างหาก ที่ว่าโวกเวกโวยวายก็ตามนิ่มนวลก็ตาม บ่ปากบ่เว้าก็ตามเว้าดูก็ตามแต่ว่าในความเป็นอรหันต์ของเพิ่นนั้นเออบ่มีผู้ใดยังได้ยังถึงบ่มีผู้ใดรู้ได้ดอก ถ้าสิว่าเว้นไว้เฉพาะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บ่อยู่แล้ว เออหรือเป็นหรือเป็นบุคคลผู้เหมือนเราแห่งตถาคตเท่านั้นจึงจะรู้ได้ คำว่าพระพุทธเจ้าหรือบุคคลผู้เหมือนเราตถาคตนี่เออเพิ่นบ่แจกออกไป ผู้ใดคือเราตถาคตพระโพธิสัตว์ตั้งแต่ขั้นอุปปารมีขึ้นไปบารมียี่สิบขึ้นไป ถึงบารมีสามสิบที่เต็มแล้วเหลือเฉพาะกำไรคือว่าเศษเศษทุกข์อีกแสนกัป นั่นรู้ได้ นั่นแหละ บ่มีผู้ใดกล้าอธิบายตรงนี้ เราตถาคตหรือเป็น บุคคลผู้เหมือนเรา เช่นเราตถาคตเท่านั้นที่รู้ได้บอกได้ ที่เพิ่นเคยกล่าวเตือนภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั้นพวกเธอทั้งหลายอย่าชอบประมาณในการบุคคล คำว่าประมาณคือการ ทำนายนั่นเอง การทำนาย ว่าผู้นั้นบรรลุนั่นผู้นี้บรรลุนี่ผู้นี้ถึงนั่นผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ตายแล้วสิไปเกิดเป็นนั่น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 แต่ว่าเขาบ่มักเว้าดอกแนวจังซั่น เขาเขาเจ้าบ่มักเว้าเขาเจ้าก็รู้แล้วก็ปั๊บ แต่ว่าถ้าสิพ่อแก้ได้เขาเจ้าก็เว้า ถ้าแก้บ่ได้เขาเจ้าก็บ่เว้าเงียบไปเลยคือเว้าจากหยังบกเวกบกเวกไปตามภาษา <coughs> นั่นแหละภาการ โดยผู้ที่บ่แม่นพระพุทธเจ้าหรือ บุคคลที่ไม่เป็นเหมือนดุจดังเหมือนเราตถาคตนั่นนะ <coughs> จังว่าสาวกอรหันต์ก็ตาม เพิ่นห้ามไว้เพราะว่านั่นจะเป็นการทำลายคุณวิเศษของตน ที่มีอยู่ มันจะเป็นอย่างสั้นเขาเจ้าจึงบ่คอย ประมาทในตัวเองคือบ่ปากบ่เว้าแม่นรู้อยู่กับบ่เว้าแต่ว่าบ่ได้รู้สิ้นคือพระพุทธเจ้าบ่แม่นสัพพัญญูหรือผู้กำลังเดินทางเข้าสู่สัพพัญญู นี่ความต่างกัน ฉะนั้นไผสิเว้าหยังปากหยังก็สร้างให้ถิ่มลงทันทีเลย ให้มันเป็นดุจดังกระจก ผู้ใดเข้าไปส่องเงาอันใดมันก็คืนหาเจ้าของผู้นั้นนั่นเอง คำเว้าของบุคคลผู้อื่นสิเฮ็ดอิหยังเฮาบ่ได้เลยถ้าเฮาบ่นำเขามาคิด เออมันสิ้นคิดเลยบ่แม่นอิหยังล่ะ นี่เป็นแค่ภาษาเปรียบ ภาษาเปรียบภาษาอุปมาอุปไมยบุคคลผู้ถึงพระนิพพานคือคนสิ้นคิด บ่มีความคิดใดๆโดยทั้งสิ้น ดับ คำว่าดับ มันก็อธิบายได้แค่นี้ แต่ว่าพูดถึงพระนิพพานแท้จริงนั่นสัมผัสได้เฉพาะใจของไผของมันเท่านั้น ความรู้สึกทางใจเท่านั้นรับได้นอกนั้นบ่อาจสามารถที่รับได้ฉะนั้นพวกเขาอย่าไปสนใจใดๆทั้งสิ้น บ่ต้องไปสนใจ <coughs> เขาเว้าดี ถ้าเฮานำมาปฏิบัติตามมันก็ดีแก่เฮา ถ้าเขาเว้าร้าย ถ้าเฮาบ่ใส่ใจมันก็บ่มีเกิดความร้ายแก่เฮาเอง แน่มันก็แค่นั้นเองแม้นผู้ใดสิเว้าร้ายและดีบัดนี้เฮาถิ่มทั้งเบิด พูดถึงความดับพูดถึงความเย็น พูดถึงความรู้สึกแห่งความดับเย็นสนิท ดับสนิท มันไล่คำที่สิเอาออกมาอธิบายใดๆได้ทั้งสิ้น บ่มีเหตุบ่มีผลนอกเหตุเหนือผลว่าง มันอุปมาอุปไมยได้แค่นั้นคำว่าว่างเฮาก็จินตนาการไปอีกแบบหนึ่งเป็นจังซั่น พูดถึงแล้วถึงใจแล้วสิรู้เองเพราะว่ามันรับ รสชาติอันนี้ได้เฉพาะ ผู้สิ้นคิดเท่านั้น ผู้ดับความคิดได้เท่านั้น ผู้บ่มีอิหยังอีกแล้วเท่านั้น พระนิพพานจึงบอกว่าบ่เป็นภาษาพูดภาษาเขียนแต่ว่าเป็นภาษาใจ รับรสชาติได้เฉพาะใจเท่านั้น ดับสนิทแบบใดเย็นแบบใดมันมีอยู่แค่นี้เอง คำปรุงแต่งแสวงหาทั้งเบิดล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ถ้าดักดับทุกข์ได้ถึงความเย็นดับสนิทได้จริงฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปปรุงแต่งหยังอีกเออ พยายามฝึกหัด ก่อนที่สิถึงต้องพยายามฝึกหัด ฝึกหัดเอาใจจดจ่อ ในทุกข์ของเจ้าของหนึ่งในสาเหตุทุกข์ของเจ้าของหนึ่งในหนทางดับทุกข์ของเจ้าของ นะ นั่นแหละเอิ้นว่ามรรค หนทางเดินอันนี้แหละสิสู่เข้าเข้าสู่ความสำเร็จได้ คำว่าผลมันสัมผัสได้โดยใจ เอิ้นว่านิโรธแปลว่าดับมันดับหยัง นั่นแหละ คำว่านิโรธนี่พูดถึงแล้วจังสิจังสิเข้าใจจังสิเข้าถึง แต่ว่าหาคำอธิบายเปรียบเปรยยากมีแต่อุปมาอุปไมยให้ฟังเท่านั้น นั่นแหละจังว่าทุกๆคน พยายามคิดถึงเรื่องของเจ้าของให้มากๆอย่าส่งความคิดออกนอกเรื่องของผู้อื่นเรื่องของผู้นั้นเรื่องของผู้นี้ ให้จ่อเข้ามาเรื่องของเจ้าของเองพ่อกับแม่ก็เอาให้บ่ได้แนวมื้อนี้ เจ้าของต้องเฮ็ดด้วยเจ้าของเอง มันบ่ได้เป็นไปโดยสายสายเลือดบ่ได้เป็นไปโดยญาติบ่ได้เป็นไปโดยตำแหน่งผู้นี้ถึงนี่แล้วยกตำแหน่งนี้ให้กันเป็นไปบ่ได้ มันมีแต่ความสละความสลัด ความดับเท่านั้นเอาพอ
สาธุ